ในวันนี้นะคะเราจะมาลองเอาเจ้า Fujifilm Instax Mini สี่สิบ ตัวนี้มาถ่ายรูปเล่นกัน นี่เราจะเห็นว่าอย่างแรกเลยอะรูปลักษณ์เขาแบบดูแบบเรียบหรูทันสมัยเห็นไหมเข้าได้กับทุกลุคทุกสไตล์แน่นอน และตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดของเขาเนี่ยก็คือประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเอง ก็ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนาะแขนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะลองเอาไปถ่ายใกล้ๆดูว่าจะเป็นยังไง
ไกลอีกนิดนึง โอเค
หนึ่งสอง
มันจะยิงแฟลชตลอดเวลาเลยไง
เดี๋ยวเราลองดู นี่ที่เราไปลองถ่ายดอกไม้มาเมื่อกี้เราทุกคน <laughs> จะให้ดูข้อผิดพลาดเตือนไว้ก่อนเลย อันเนี้ยที่ถ่ายรอบแรกอันเนี้ยไปถ่ายซ่อมมา แล้วดูรูปนี้ตอนแรกนึกว่ารูปมันไม่ขึ้นด้วยแต่ไม่ใช่ คือเมื่อกี้ถือกล้องแล้วเอามือดันไปบังตรงนี้
Flashback.
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นช่องจุดวัดแสง ก็เตือนไว้ก่อนเนาะว่าอย่าไปบังไม่งั้นก็คือเนี่ยวัดแสงพลาดแฟลชออกเฉยไม่มีอะไรเลย ส่วนนี้คือรูปที่ถูกต้อง <laughs> ถ้าที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าระยะโฟกัสใกล้ที่สุดของเขาคือ สามสิบ เซน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถถ่ายเซลฟี่ได้สบายมาก คือ สามสิบ เซนมันก็ระยะแบบช่วงแขนหนึ่งของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นรับรองว่าถ่ายเซลฟี่ออกมายังไงก็ชัด นี่แล้วสำหรับโหมดเซลฟี่เราก็ต้องดึงเลนส์ออกมาก่อนปุ๊บ เซลฟี่ on แล้ว ก็คือปรับเป็นโหมดเซลฟี่อัตโนมัติเลย นี่เขาก็มีกระจกตรงนี้ให้ด้วยก็ดูได้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าสะบัดนะทุกคน <laughs> ใครติดสะบัดอยู่อย่าสะบัด นี่โชว์รูปปึ้ง เห็นไหม อ่า ก็จะเห็นว่าระยะเซลฟี่ที่เราใช้เนี่ย ก็ไม่ได้อึดอัดเกินไป นี่ก็ยังเหลือแบบพื้นที่ต่างๆ แล้วก็รูปออกมาไม่ได้ดูอ้วนไปแบบหน้าเข้าใกล้เลนส์ขนาดนั้น แล้วก็ยังชัดอยู่ อันนี้สีขึ้นเต็มที่แล้ว อันนี้รอแป๊บนึง นี่ที่สีขึ้นเต็มที่แล้วก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เบลออะไรเลย แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะคะ เขามี Automatic Exposure มาให้ด้วย ก็คือเป็นเขาจะปรับแสงโดยอัตโนมัติเลย ไม่ว่าเราจะถ่ายในที่มืดถ่ายในที่สว่าง เราไม่ต้องแบบไปปรับโหมด หรือว่าปรับแสงอะไรอีกทั้งนั้น เขาจะทำให้เลย เรามีหน้าที่แค่กดชัตเตอร์เท่านั้นเอง ถ้าเกิดมืดไปเนี่ย เขาก็มีแฟลช slow synchro ให้ด้วย ซึ่งไอ้แฟลชตัวนี้เนี่ยเขาการทำงานของเขาก็ทำงานอัตโนมัติเหมือนกันโดยที่เขาจะเพิ่มแสงสว่างให้ทั้งตัวแบบแล้วก็พื้นหลัง เราจะไม่มีการแบบเอ้ยตัวแบบสว่างแล้วพื้นหลังมืดอะไรเงี้ย ไม่มี อืม เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าถ่ายออกมาในที่ที่แบบมืดๆร่มๆแบบนี้กับกลางแดดออกมาเนี่ย แสงเขาจะออกมาปรับให้เราโอเคไหมไป
หนึ่ง สอง สาม
นี่อันนี้ก็เป็นรูปที่เราได้จากการที่เรายิงแฟลชถ่ายในที่มืดที่ร่มเมื่อกี้เนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันยังเห็นรายละเอียดของใบไม้ที่เป็น background อยู่เลย ซึ่งเมื่อกี้ยิงแฟลชไปด้วยนะ ปกติแล้วอะถ้ายิงแฟลชอะตัวแบบมันจะแบบสว่างจ้าแล้วพื้นหลังมันจะมืดนี่เคยไปถ่ายกับเพื่อนอยู่ในที่มืดอะไรแบบเนี้ย ก็คือหน้าลอยมาก อันนี้ก็แบบยังเห็นอยู่อะพื้นหลังรู้ว่าอยู่ที่ไหน เห็นใบมงใบไม้ ก็ถือว่าเขาวัดแสงได้ดีเลย เดี๋ยวเราลองไปถ่ายแบบกลางแดดกลางแจ้งบ้างว่าจะเป็นไง
แต่ขอเก็บกล้องนิดนึง เออมุมนี้มุมนี้หนึ่งสองสาม
อ่านี่นี่ก็เป็นรูปที่เราออกไปถ่ายกลางแดดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นคนละสภาพแสงกับตอนที่เราถ่ายในร่มเนาะก็จะเห็นว่ากล้องก็ยังควบคุมแสงอะไรอย่างเงี้ยให้เราอัตโนมัติแล้วก็ทำได้ดีเลย นี่เขาก็มีการแบบเปิดแฟลชเพื่อว่าเปิดเงาด้วย หน้าของเราก็จะไม่มืดและท้องฟ้าก็ไม่หลุดเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้กล้อง Instant Camera อย่างนี้เนาะก็คือ trick แรกอย่างที่เราบอกไปคลิปที่แล้วว่าเวลาถ่ายออกมาใครที่ติดแบบสะบัดให้รูปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ใช้แล้ว ก็คือว่ากล้องพวก Instant Camera เขาใช้ความร้อนในการพิมพ์รูป เพราะฉะนั้นการสะบัดอ่ะมันจะทำให้สีอ่ะมันขึ้นไม่สุด เพราะว่าความร้อนมันออกไปเร็วเกินไป และเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าระหว่างรูปที่สะบัดกับรูปที่ไม่สะบัดเนี่ยคุณภาพสีเขาจะเป็นไง แล้วก็มันจะมีอะไรผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าหนึ่งสอง
จับจะจับเวลาตอนหยุดสะบัดได้ โอเคพอแล้ว
สะบัด อ่ะนี่เราสะบัดอยู่ เราจะสะบัดเป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
สามสองหนึ่ง
นี่เป็นรูปที่เราสะบัด แล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปที่เราไม่ได้สะบัดกันดีกว่า หนึ่ง สอง หนึ่ง
โอเคไปวางเฉยๆ
นี่เราจะวางมาเฉยๆ เราจะไม่สะบัดแต่อย่างใด อ่ะ time lapse ดูความเปลี่ยนแปลง อ่ะและนี่ก็คือเป็นรูปที่เราแบบปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ถ้าเทียบระยะเวลากันเนี่ยในระยะเวลาที่เท่ากัน รูปที่แบบเราวางไว้เฉยๆอ่ะก็จะขึ้นสีเร็วกว่ารูปที่สะบัดด้วยซ้ำ และอันนี้ก็เป็นรูปที่เราสะบัด ในเวลาที่แบบเราทิ้งไว้นานกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำอันเนี้ยเมื่อกี้เพิ่งหยิบขึ้นมาเลย อันนี้ก็คือพักไว้นานแล้วอ่ะก็จะเห็นว่าสีดูพวกรายละเอียดอะไรแบบเนี้ย เจ้าตัวที่วางไว้เฉยๆอะรายละเอียดท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันชัดกว่าตัวนี้ อันนี้มันจะซีดกว่าหน่อยเห็นปะดูก้อนเมฆข้างบนอะคือแตกต่างกันชัดเจนมาก จะมาลองทำแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับกล้องที่เป็น instant camera แบบนี้เนาะก็คือไปหามาแล้วมันก็ดูน่าเล่นดีก็คือเทคนิคการ double exposure นั่นเอง แต่ทีเนี้ยก็แนะนำให้ทำตอนที่ฟิล์มแบบเหลือสองรูปสุดท้ายหรือว่ารูปสุดท้ายอย่างงี้เนาะเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะทำให้ฟิล์มมันเสียไปทั้งกล่องเลยก็ได้ วิธีก็คือที่เขาทำอะนะ เราก็ยังไม่เคยลอง เราจะมาลองวันนี้แหละ รูปแรกก็คือ <laughs> ให้ถ่ายแบบเปิดฝาหลังเนี่ย ที่บอกว่ามันเสี่ยงก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าฟิล์มอะจริงๆแล้วอะถ่ายกล้องอันเนี้ยเขาห้ามเปิดฝาหลังถ้ายังถ่ายไม่หมดอะ เปิดฝาหลังปึ๊บ ส่องขอต้นไม้แล้วกัน อ่ะ มุมนี้ เสร็จแล้วเราก็กด อ้าวลืมเปิดกล้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอามุมนี้ ลอง
เกม game over
มันจะเป็นไรไหมอะทีเนี้ย ลองดูดิ แล้วก็มาถ่ายรูปตัวเองแบบปกติ <laughs> หนึ่งสอง เรามาลุ้นกันดีกว่า เนี่ยทุกคนที่บอกว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงอย่างเงี้ยแหละ
สว่างจ้า ไม่ขึ้นเลยเลย
ฟิล์มเสียอะ แน่ๆเลยเพราะว่ามันโดนแสงไปแล้ว เห็นเนาะ ไม่สำเร็จ เฟล
แต่ขอลองบ้างดิ
แต่มันเหลืออีกใบหนึ่งอะ
อีกใบหนึ่งไม่รู้โดนไปยัง
เออเออมันไม่แน่ แต่ว่ามันอาจจะขึ้นกว่าใบนี้เพราะว่ามันโดนแสงน้อยกว่า อันนี้มันใบแรกไง มันโดนแสงอยู่แล้วล่ะ เราก็จะมาลองแก้มือจากเมื่อกี้ การทำ double exposure นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำในร่มกันบ้าง อ่ะ ดูว่าจะเป็นยังไง ถือให้ไหม ไม่อยากถ่ายอ่ะ
จะให้ตากล้องทำหรือไง
<laughs> ใช่
อ่าอ่าอ่า
เราได้ส่งมอบกล้อง ให้เป็นหน้าที่ของตากล้องดีกว่า
โยนความเสี่ยงมาให้
เราเป็นคนบอกวิธี
กดถ่าย
เฉย
กดถ่ายแล้วก็ดันฟิล์มออก
ๆ ใช่
แล้วก็รอเครื่องมันหยุดรัน
ใช่
แล้วก็ถ่ายใหม่
ใช่
โอเค ไปเป็นแบบให้หน่อย
เฮ้ย
ย้ายรอบย้ายรอบ โอเคอันนี้
นี่
หันหันมาอ่าจัดเฟรมทางขวา สอง สาม
ลองดู ลองดู ตื่นเต้นว่ะ สรุปขาว
ขาวอีกก็จบกัน
เอ้ยทุกคน
ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย มีหวัง เอ้ย สำเร็จว่ะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ทุกคน รูปที่เราได้มาเมื่อกี้ มันถ่ายได้จริงๆ เป็น double exposure เห็นไหม ถ่ายได้โดยการอะไร โดยไปเอาวิธีมาบอกตากล้อง แล้วก็ให้ตากล้องช่วยถ่าย
ไม่ถ่ายเองอะ
ถ่ายเองไม่ได้ กลัว ถ่ายเองแล้วเป็นไงอ่ะ ปุ๊บ
Flashback.
เฮ้ย ทิ้งออกมาหมดเลย สรุปการใช้งานเจ้าตัว Instax Mini สี่สิบ ตัวนี้นะคะ กับการใช้งานวันนี้ ก็เรียกว่าเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานเลย เพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็ควบคุมแสงให้เราได้ดี แล้วก็อัตโนมัติหมดทุกอย่างเรามีหน้าที่แค่กดชัตเตอร์เท่านั้น นอกนั้นกล้องคำนวณให้หมดเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ โอเคเลยนะกับเจ้าตัวเนี้ย เพราะว่ารูปที่เราได้มาแต่ละรูปอะได้แบบดีหมดเลยทั้งที่เราไม่แบบไม่ต้องปวดหัวแบบปรับค่านู่นค่านี้หรือว่าต้องไปโหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งที่ด้วยความที่ว่ามันทำงานอัตโนมัติใช่ไหมแฟลชก็อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราจะควบคุมแบบปิดแฟลชไม่ได้เลย เวลาเราไปอยู่ในที่ที่แบบคนเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยบางทีแฟลชก็อาจจะทำให้คนตกใจได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า Instax Mini สี่สิบ ตัวนี้เนี่ยก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ หรือว่าสั่งจองกันได้ที่ digital to home dot com ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่หน้าสาขาก็ได้ หรือว่าทัก inbox page หรือว่า ไลน์ มาก็ได้ได้หมดเลย เรามีทุกช่องทางนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยสำหรับใครที่ต้องการรู้โปรโมชั่นก่อนใครเนี่ยก็เข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเราได้ Digital to Home เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย นี่ทุกคนเห็นนี่ไหม <laughs> มันคือความผิดพลาดความ fail ที่เราเจอในวันนี้ก็คือก็คือต้องระวังให้ฟิล์มอ่ะอย่าโดนแสง แต่ทีเนี้ยเราแบบดันเอาไปเล่นเทคนิคนู่นเทคนิคนี้ต่างๆ แล้วฟิล์มมันออกมาโดนแสงอ่ะ มันก็เลยแบบ fail ไปทั้งหมด แล้วมันไม่ใช่แค่ว่ามัน fail ใบเดียวทุกคน ถ้าเกิดว่ามันยังเหลือฟิล์มเยอะอยู่อ่ะ มันก็พังหมดเลย เนี่ยถ่ายออกมาไม่ได้อะไรเลย ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรระวังไว้นะจ๊ะ ลองให้แล้วไม่ต้องไปลองเอง